เรื่องราวของพระเกจิอาจารย์ผู้เคร่งครัดปฏิบัติในทางธรรมะ และยังมุ่งในการศึกษาเล่าเรียนอย่างไม่มีวันสิ้นสุด จนท่านกลายเป็นที่เคารพศรัทธาจากบรรดาสาธุชนทั่วประเทศต่างหลั่งไหลกันมานมัสการท่านอย่างไม่ขาดสาย แต่ด้วยความที่มีผู้คนเดินทางมาจากทั่วสารทิศนั้น ทำให้ท่านปฏิบัติตนไม่สะดวก อีกทั้งยังเป็นที่โจทย์ขานกันต่างๆนานาว่า ท่านสามารถล่วงรู้เหตุการณ์ในอนาคต และสามารถที่จะทำนายทายทักได้อย่างแม่นยำ จนท่านต้องกั้นเขตฆราวาสและตัวท่านเอง อีกทั้งท่านยังต้องติดป้ายปฏิเสธคำร่ำลือต่างๆที่กล่าวมานี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งในเรื่องราวของพระเกจิอาจารย์นามหลวงพ่อจวน หรือพระครูสุกิจวิจารณ์เจ้าอาวาสวัดไก่เตี้ยจังหวัดสุพรรณบุรี ซึ่งเมื่อครั้งแรกที่ได้เข้าไปนมัสการท่านนั้น ทุกคนต่างก็ต้องแปลกใจ เพราะท่านจะนั่งอยู่ในเขตที่ทำเป็นคล้ายๆรั้วกั้นแบ่งเขตบริเวณฆราวาสและเขตของท่านเอาไว้อย่างเป็นสัดเป็นส่วน มิให้ฆราวาสท่านใดคนใดได้มีโอกาสล่วงเลยเขตของท่าน เหตุที่มานั้น เป็นเพราะมีบรรดาญาติโยมมากมายต่างเดินทางมานมัสการท่านอย่างไม่ขาดสาย และบางคนก็มาตื้อขอเลขเด็ดจากท่านทั้งๆที่ท่านปฏิเสธว่าไม่เคยให้หวยใดๆบางคนก็มานั่งรอดูอิริยาบถของท่านแล้วก็นำไปตีเป็นเลขเพื่อหวังที่จะเอาไปแทงหวย แม้ท่านจะพยายามทุกวิถีทางที่จะปฏิเสธแล้วก็ตาม แต่ไม่สามารถที่จะหยุดยั้งข่าวลือต่างๆได้ หลวงพ่อจวนท่านจึงตัดความรำคาญให้บรรดาลูกศิษย์ของท่านสร้างรั้วไม้เตี้ยๆเป็นเขตบริเวณที่ท่านนั่งรับแขกบนกุฏิของท่านไว้อย่างเรียบร้อย เพื่อที่จะได้ไม่มีผู้ใดมารบกวน แต่ท่านก็ยังรับแขกพูดคุยแสดงธรรมตามปกติ เพราะทั้งท่านยังเขียนป้าย บอกเอาไว้ว่าไม่ดูดวงไม่ใบ้หวย เขียนไว้อย่างชัดเจน ความเป็นมาของความเชื่อถือต่างๆรวมทั้งข่าวลือที่บรรดาชาวบ้านมักจะพูดกันไปต่างๆนานานั้นเกิดจากความเป็นมาที่เกิดขึ้นในอดีต
คือไอ้กิริยาที่ ละงดเว้น นั่นก็ชื่อว่าทำความดีแล้วล่ะแต่ก็ยังไม่พอ ให้ทำความที่ดีเพิ่มขึ้นอีกจึงจะชื่อว่าทำความดี เมื่ออย่างว่า เรารักษาศีลอยู่เฉยๆก็รักษาศีล แต่ก็ให้ทำความดีให้พิจารณาองค์ศีลต่อไปอีกนี่เรียกว่าเป็นศีลานุสติเพิ่มไปอีกอย่างเขาก็อย่างเดียวกันอย่างนั้นแหละเรียกว่าทำความดีเพิ่มขึ้น คือถามทางพระพุทธศาสนา ต้องการให้พยายามละความชั่ว ประพฤติความดีทำจิตใจของตนให้ผ่องใส นี่เป็นส่วนสำคัญสิ่งเหล่านี้เราจะเป็นไปได้ก็ต้องอาศัยความเพียร หรือวิริยะความเพียรหรือขันติความอดทน อดทนละความชั่ว ส่วนหนึ่งแล้วก็อดทนทำความดีส่วนหนึ่ง เนี่ยตามหลักธรรมที่สูงสุดก็ต้องการให้ ละความชั่ว ทำความดีจะได้มากได้น้อยก็ตามกิริยาที่รับนั่นก็ชื่อว่าทำความดีแล้วแต่ก็ทำความดีเพิ่มต่อไปอีก นี่อาตมาก็แนะนำชักชวนหมู่ญาติให้กระทำอย่างนี้
หลวงพ่อจวนวัดไก่เตี้ยท่านเป็นพระรูปร่างเล็กที่มีบรรดาลูกศิษย์และผู้ที่เคารพนับถือท่านมากมายทั่วประเทศ แต่ความเป็นมาของท่านนั้นบางท่านอาจจะยังไม่เคยทราบมาก่อน และท่านเองก็ยังไม่เคยนำมาเผยแพร่แก่สื่อมวลชน ด้วยเพราะว่าท่านเป็นพระนักปฏิบัติธรรมที่ค่อนข้างจะเคร่งครัดในวินัยของสงฆ์และท่านยังไม่นิยมการโอ้อวดใดๆแม้แต่วิชาอาคมต่างๆรวมทั้งไสยศาสตร์นั้นหลวงพ่อจวนท่านไม่ชอบและยังไม่ส่งเสริมผู้ใดอีกด้วย จากการที่หลวงพ่อจวนท่านได้พูดคุยในรายการวันนี้ จึงทำให้ทราบถึงอดีตของท่านตั้งแต่สมัยที่ท่านยังเป็นฆราวาสอยู่นั้น หลวงพ่อจวนท่านเกิดในครอบครัวของชาวนา ซึ่งนับว่าเป็นอาชีพส่วนใหญ่ของคนไทยในสมัยนั้น โยมบิดาของท่านชื่อนายโฮนามสกุลทรงพินิจ โยมารดาของท่านชื่อนางอิมนามสกุลดอกกุหลาบ แต่เนื่องจากมารดาของท่านนั้น ไม่ค่อยจะลงรอยกับบิดาของท่านโยมารดาของท่านจึงให้ท่านใช้นามสกุลเดิมของมารดาคือใช้นามสกุลดอกกุหลาบ เมื่อหลวงพ่อจวนท่านเติบโตขึ้นมาท่านก็ได้มีโอกาสได้เข้าไปเรียนศึกษาในวัดไก่เตี้ยเป็นเณรอายุได้ประมาณสิบสามปีท่านก็ได้เข้าไปเรียนภาษาบาลีที่กรุงเทพมหานครถึงสองพรรษาแต่ก็ไม่สำเร็จท่านจึงเดินทางกลับมาช่วยพ่อแม่ทำนาต่อ เอา
เคยไปธุดงค์ตั้งแต่พรรษาหนึ่งไปกับพระ ผู้ใหญ่ จนมาพรรษาที่สิบเป็นครั้งสุดท้าย แล้วก็เลิกไม่ได้ไปอีกพอพรรษาที่สิบสามก็ได้รับหน้าที่เป็นสมภารเลยไปไหนไม่สะดวก
ตอนไปธุดงค์นั้นไปที่จังหวัดไหนครับ
ไปจังหวัดอะไรคะ
ก็ไปทางเหนือก็ไปไม่ถึงเชียงใหม่หรอกไปเลยอุตรดิตถ์ เพราะว่าไปไกลห่วงโยม กลัวจะกลับมาไม่สะดวก ไปทางภาคอีสานก็ไปไม่ไกล ไปแต่ใกล้ๆเหล่านี้ทางภาคใต้ก็ไม่ได้ไปไกล
ระหว่างเดินธุดงค์นั่น มีพบอุปสรรคอะไรบ้างครับ
ก็ไม่พบอะไรเจริญพร ก็เป็นแต่เพียงว่า เขาบอกว่าที่นี่อย่าปักเลยก็ปักไป ที่ทางนั้นอย่าไปเลยก็ไป <laughs> แล้วก็ ไม่พบอะไร เพราะว่า เหลือแตบาเท่านั้นแหละถ้าท่านพักตรงนี้ก็มันจะเหลือแล้วก็ช่างไม่เหลือก็ช่าง
เรื่องราวของพระเกจิอาจารย์เลืองนามอย่างหลวงพ่อจวนวัดไก่เตี้ยหรือพระครูสุกิจวิจารณ์จังหวัดสุพรรณบุรีในสมัยที่ท่านได้ไปศึกษาภาษาบาลีได้สองพรรษาท่านก็กลับมาช่วยพ่อแม่ทำนาต่อด้วยเพราะท่านเป็นห่วงโยมที่อยู่ทางบ้านจะไม่มีใครช่วยงาน แต่เมื่ออายุท่านเข้าสู่เกณฑ์ที่ชายไทยทุกคนจะแสดงความกตัญญูกตเวทีแก่บุพการีด้วยการบวชเป็นพระสงฆ์ให้พ่อแม่ได้เกาะชายผ้าเหลืองนั้นเป็นสิ่งที่ท่านได้ตั้งใจเอาไว้แล้วตั้งแต่แรก หลวงพ่อจวนท่านได้บวชเป็นนาคที่วัดไก่เตี้ย แต่ด้วยเหตุที่วัดไก่เตี้ยในอดีตช่วงนั้น ยังไม่มีพระอุโบสถสำหรับประกอบพิธีบวชพระ ท่านจึงต้องข้ามฝั่งไปยังวัดเสาธงทองเพื่อบวชจากนาคเป็นพระสงฆ์โดยมีหลวงพ่อพริ้งวัดวรจันทร์เป็นพระอุปชา และหลวงพ่อแสนเจ้าอาวาสวัดไก่เตี้ยเป็นพระกรรมวาจาจารย์ หลังจากที่ท่านได้บวชเป็นพระสงฆ์เรียบร้อยแล้วท่านก็จำพรรษาอยู่ที่วัดไก่เตี้ย อยู่ได้ประมาณสองสามพรรษาท่านก็เดินทางไปจำพรรษาที่วัดเสาธงทองเพื่อไปเรียนธรรมะจนสำเร็จแล้วท่านจึงเดินทางกลับมายังวัดไก่เตี้ยอีกครั้งหนึ่ง การกลับมาในครั้งนี้นั้นท่านต้องการที่จะกลับมาเพื่อที่จะมาปรนนิบัติอาจารย์ของท่านคือหลวงพ่อแสนเจ้าอาวาสวัดไก่เตี้ยนั่นเอง จนในปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้าหลวงพ่อแสนท่านก็ละสังขารไปตามวัย และความไม่เที่ยงของสังขาร ขณะนั้นไม่มีพระรูปใดจะเหมาะสมทั้งการปฏิบัติและวิชาความรู้ที่จะสามารถปกครองวัดไก่เตี้ยได้ดีเท่ากับหลวงพ่อจวน ท่านจึงต้องรับตำแหน่งรักษาการเจ้าอาวาสตั้งแต่นั้นมา เนื่องจากวัดไก่เตี้ยนั้นเดิมทีเดียวเป็นวัดร้างในอดีต มีแต่เพียงวิหารและเจดีย์อยู่เพียงสามองค์เท่านั้น จึงไม่มีถาวรวัตถุอื่นใด มีสภาพเป็นป่าต้นไม้ขึ้นรกรุงรัง แต่เมื่อวันเวลาผ่านไป หลวงพ่ออิ่ม พระแห่งวัดเสาธงทองได้มองเห็นถึงความยากจนของชาวบ้านในแถบนี้ เนื่องจากไม่มีวัดไว้ปฏิบัติตามศาสนกิจ และในหน้าน้ำก็ไม่สามารถเดินทางข้ามน้ำไปยังฝั่งวัดเสาธงทองได้ เพราะว่าน้ำในช่วงนั้นจะไหลเชี่ยวมาก หลวงพ่ออิ่มท่านจึงระดมกำลังชาวบ้านมาถากถางต้นไม้ที่ขึ้นรกรุงรัง และบูรณะเป็นวัดไก่เตี้ย
เป็นผู้รักษาการเริ่มเป็นเจ้าวาดมาตั้งแต่พศ แปดสิบเก้า
ผมขอ นมัสการให้ท่านช่วยเล่าประวัติของวัด ไก่เตี้ยหน่อยได้ไหมครับ
ทีนี้อาตมาก็เคยถาม ปู่ย่าตายายมา ก็ไม่มีใครบอกที่เป็นหลักฐานได้ แต่ว่า ถ้าจะเล่าตอนก่อนก็ไม่มีใครรู้จริงว่าสร้างมาแต่สมัยไหน มีวิหารอยู่องค์เอ้ยหลังหนึ่ง กับเจดีย์สามองค์ เป็นวัดร้าง หลวงพ่ออิมวัดหัวเข่าเนี่ย เป็นผู้มารื้อถอนเห็นว่าคนชาววัดแถบเนี้ย เวลาหน้าน้ำเราไปทำบุญที่วัดเสาธงไม่ได้ เพราะน้ำมันเชี่ยว ก็หลวงพ่ออิมได้ก็ สงสารหมู่ญาติฟังอันนี้ก็ เลยมาเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงหัวหน้า ถากถางป่า เป็นดงป่ายังมีหมูยังมีเก้งยังมี ลำมั่งยังมีลิงยังมีข้างอยู่
ครับผม นอกจากนั้นแล้ว การ ปฏิสังขรณ์นั้น หลวงปู่หลวงตาได้เริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่ครับที่วัดนี้
ก็ ปฏิสังขรณ์ที่รูปนี้ เฉพาะหมู่กุฏิก็ จำพศต้นไม่ได้แล้ว ก็สั่งนี้เรียกว่าเป็นรุ่นใหม่ทางนั้น โบสถ์นั้นก็ มีเมื่อสมัยอาตมาเป็นสมภารแล้ว ศาลาเก่าก็รื้อไปเล็กเตี้ย ก็มามีเมื่ออาตมาเป็นสมภารแล้ว แต่ว่าวิหารนั้นเป็นของเก่าอาตมามาบำรุงบูรณะเมื่อปีกลายเนี่ย
มาเมื่อถึงยุคของหลวงพ่อแสนนั้น หลวงพ่อจวนท่านก็ได้ศึกษาความเป็นมาของวัดรวมไปทั้งวิชาวิปัสสนากรรมฐานที่ท่านถนัด และหลวงพ่อจวนก็สามารถศึกษาได้อย่างลึกซึ้ง และได้ออกธุดงค์ไปกับอาจารย์ของท่านมาตลอดนับสิบพรรษา แต่เมื่อท่านมารับตำแหน่งรักษาการเจ้าอาวาสในครั้งนี้แล้วนั้น ท่านก็จำต้องอยู่ที่วัดเพื่อดูแลการปฏิบัติพิธีกรรมทางพระพุทธศาสนาตามหน้าที่ของผู้ที่ดูแลซึ่งเปรียบเสมือนเจ้าอาวาส
สมัยก่อนที่การเจ้าธุดงค์นั้น ต้องไปขึ้นธุดงค์ก่อนกับอุปัชฌาย์หรือว่าออกกับเจ้าอาวาสที่นี่ครับ
ครั้งแรกก็ไปโดยส่วนมากก็ไปขึ้นกับพระกรรมอนุสาวนาจารย์หลวงพ่อรุณวัดเสาธงทอง
ครับผม
กับพระอาจารย์ที่วัดนี่ท่านไม่ ไม่ไม่ชอบไม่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 เอาด้วย
ครับ
เรียกว่าต่างๆเราก็ไม่ไม่ค่อยเอาไม่ค่อยสนับสนุน
ครับ
เมื่อใกล้จะมรณภาพหลวงพ่อพระกรรมวาจา หลวงพ่อแสนเนี่ย ได้ปรงบริขาร ได้ปรงบริขารให้กับอาตมา อาตมาไม่รับท่านก็บังคับให้รับก็ต้องรับ รับแล้วก็บอกว่าแกรับไปแล้วก็อย่าให้ใครก็ให้ไปเถอะ แล้วก็ให้พระหลานชายท่านไปหมด อีกสองเล่ม ท่านก็ขอร้องว่าให้ถือไว้อย่าให้ใครเป็นอันขาด แล้วก็ ก็ถือไว้ แล้วก็มาพระ ชื่อเปลืองนะมาบวชอีกทีหนึ่ง แล้วอาตมาก็ให้ไปสองเล่มนะแล้วเขาก็สึกไป
เรื่องราวของหลวงพ่อจวนวัดไก่เตี้ยหรือพระครูสุกิจวิจารณ์จังหวัดสุพรรณบุรี เมื่อท่านได้ศึกษาเล่าเรียนธรรมะและการวิปัสสนากรรมฐานจากท่านอาจารย์แล้วท่านก็ได้ออกธุดงค์เพื่อทำจิตใจให้สงบจนกระทั่งเมื่อมาดูแลวัดไก่เตี้ยในฐานะของรักษาการเจ้าอาวาส และในที่สุดท่านก็เป็นเจ้าอาวาสที่วัดไก่เตี้ย และด้วยภารกิจในการดูแลวัดทำให้ท่านไม่ค่อยมีเวลาที่จะออกธุดงค์ ท่านจึงจำเป็นต้องปฏิบัติอยู่ที่วัด แต่บรรดาสาธุชนที่เลื่อมใสท่านนั้น มุ่งตรงมานมัสการท่านไม่ขาดสายเป็นเหตุให้เกิดคำล่ำลือมากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำนายทายทัก
ก็ประวัติของอาตมามันก็เป็นลูกชาวนา นะ เมื่อเด็กๆก็อยู่วัดนี้ก็เรียนหนังสือวัดไม่มีโรงเรียน แล้วก็ พออายุสิบสองก็อายุสิบสาม ไปอยู่กรุงเทพสองพรรษา ไปเรียนบาลีก็ใช้ไม่ได้ กลับมาช่วยพ่อแม่ทำนาต่อไปกระทั่งอยู่กระทั่งจนบวชเนี่ย
ครับผม ไม่ทราบโยมบิดามารดาชื่ออะไรครับท่าน
โยมมารดาชื่ออิ่ม โยมบิดาชื่อโฮ
ครับ นามสกุลครับท่าน
นามสกุล ของโยมผู้ชายทรงพินิจ
ครับ
นามสกุลของโยมผู้หญิง ดอกกุหลาบ
ครับผม
แต่ว่าโยมผู้หญิงไม่ให้ อาตมาใช้ฝ่ายข้างโน้น เพราะว่ารังเกียจโยมผู้ชาย ชอบมีเมียมาก
ครับ หลังจากนั้นมา
บวช
หลวงปู่ ได้บวชที่ไหนครับ ใครเป็นอุปัชฌาย์
เป็นนาคอยู่วัดนี้เวลาบวชไปบวชวัดเสาธงทองฝั่งอนโนน ข้ามฟากไปบวชฝั่งอนโนนเพราะว่าวัดนี้ยังไม่มีโบสถ์ แล้วบวชแล้วก็กลับมาอยู่นี่
ใครเป็นอุปัชฌาย์ครับ
หลวงพ่อ พระครูธรรมศาสตร์รักษาพริ้ง รองเจ้าคณะจังหวัดอยู่วัดวรจันทร์นั่นแหละ เป็นพระอุปชายะ แล้วก็หลวงพ่อแสน เป็นพระกรรมวาจาคือเจ้าอาวาสวัดนี้ หลวงพ่อรุนพระครูพระครูรุน เป็นพระอนุสาวนาจารย์อยู่วัดเสาธงทองนู้น ท่านทั้งสามนี้ก็อยู่เดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้วร้อยกว่าทั้งนั้น
ครับผม หลังจากบวชแล้วท่านมาจำพรรษาที่นี่
อาตมาจำพรรษาที่นี่อยู่สองสามพรรษาก็กลับไปจำพรรษาอยู่ที่วัดสวนหงส์ ไปเรียนธรรมะ พอสมควรแล้วก็กลับมา กลับมาอยู่วัดนี้ก็มาปฏิบัติพระอาจารย์ กระทั่งท่านมรณภาพ
หลวงพ่อจวนวัดไก่เตี้ยท่านมักจะให้ความสำคัญกับผู้ที่ไปกราบนมัสการท่านทุกคนไม่ว่าใครจะทุกข์ร้อนอะไรมา ท่านก็จะปัดเป่าบรรเทาทุกข์ให้ทุกคน แต่การทำดีย่อมได้ดี และการทำชั่วย่อมได้รับผลตอบแทน ดังนั้น เมื่อผู้ที่ทำชั่วไว้มากๆมาหาท่านท่านก็จะสั่งสอนธรรมะเสียก่อนที่จะปัดเป่าให้ เพราะบางครั้งการปัดเป่าทุกโศกของคนเรานั้นจำเป็นที่จะต้องให้รู้ถึงต้นสายปลายเหตุที่มาของทุกข์นั้น มิใช่ว่าเมื่อทำความชั่วจนเกิดทุกข์ก็จะเข้ามาหาพระเพื่อปัดเป่าความทุกข์นั้นไปได้หมด ส่วนวิชาต่างๆที่หลวงพ่อจวนท่านได้ศึกษาและนำมาใช้ช่วยเหลือบรรดาญาติโยมนั้นท่านเล่าให้ฟังว่า อาตมาไม่นิยมที่จะศึกษาวิชาอาคมไสยเวทต่างๆเพราะเป็นวิชาในทางแข็ง ศึกษาแล้วจะทำให้จิตใจแข็งกระด้าง ไม่สามารถเข้าถึงธรรมะซึ่งเป็นวิชาที่อ่อนนุ่มได้ ท่านไม่ชอบ หลวงพ่อจวนนั้นท่านเป็นพระที่ปฏิบัติดีมาตลอดชีวิต แม้ว่าท่านจะเป็นเจ้าอาวาสที่ต้องดูแลวัดไก่เตี้ยจนวัดไก่เตี้ยมีความเจริญรุ่งเรืองดังเช่นปัจจุบันนี้ก็ตาม แต่สิ่งหนึ่งที่ท่านไม่เคยขาดก็คือ เรื่องของการปฏิบัติอย่างแท้จริงตามพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้น ส่วนด้านอื่นๆนั้นท่านไม่อาจที่จะศึกษา และการโปรดสัตว์ของท่านทุกครั้ง ท่านจะต้องให้บุคคลนั้นรู้จักกรรมดีกรรมชั่วเสียก่อนก่อนที่จะให้อะไรแก่ผู้ที่มาหาท่าน
สุทธิอสุทธิปตังความบริสุทธิ์ไม่บริสุทธิ์เฉพาะตัว เมื่อยังคุณธรรมทั้งหลายที่เราประพฤติปฏิบัติกันเนี่ย ก็สวากขาโตภควตาธัมโมธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงแล้วนั้นย่อมยังผลให้ผู้ประพฤติดีประพฤติชอบ มิให้ตกไปสู่ที่ชั่ว แต่ธรรมทั้งหลายนั้นน่ะ ล้วนเป็นสันทิฏฐิโกอันผู้กระทำจะรู้เองเห็นเอง
และในโอกาสอันดีนี้ขอได้โปรดให้ทุกคนได้มีโอกาสสดับตรับฟังพรอันประเสริฐจากหลวงพ่อจวนวัดไก่เตี้ย พร้อมๆกันทั่วประเทศได้เลยณบัดนี้ครับ
สัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะ พุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนัง ชยสิทธิธนังลาภังโสธิภาคยังสุขังพลัง สิริอายุจวันโนจโภคัง วุฒิจยสวาสตวัสสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเต สิทธิกิจจังสิทธิคัมมังสิทธิลาโภอายุวันโนสุขังพลัง สาธุเอวังโหตุขอให้ท่านทั้งหลายจงประสบแต่ความสุข ความทุกข์ภัยทั้งหลายจงพินาศไปจงเจริญในความสุข กับความสบายกายสบายใจตลอดไปทุกๆท่าน ทั่วไปเจริญพร